สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคลิป แนะนำถูกไหมครับตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการ ซึ่งแต่ละคลิปของครูมีประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอน ครูไล่มาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ นักเรียนย้อนไปดูได้นะครับ มาวันนี้เป็น อี พี ที่ห้า ซึ่ง อี พี นี้ก็มีความสำคัญต่อนักเรียนเช่นกัน ในคลิปนี้จะไม่ยาวมาก ครูจะมาแนะนำนักเรียนว่าตกลงแล้วเนื้อหาที่ออกสอบในตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรเนี่ยครับ มันมีหัวข้ออะไรบ้าง แล้วจำนวนข้อทั้งหมดมันมีกี่ข้อ โอเคไหมครับ มาดูประกาศกันเลยครับเนี่ย อันนี้คือประกาศล่าสุดของปี หกสี่ เนาะ สองห้าหกสี่ ก็คือ น่าจะประกาศ ถ้าครูจำไม่ผิดว่า แปด มิยอ ซึ่งครูได้รีวิวไปแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ย ประกาศเขาพูดชัดเจนเลยว่าข้อสอบมันมี สองร้อย ข้อ แล้วก็ สองร้อย คะแนน สองร้อย ข้อ สองร้อย คะแนน ก็แปลว่าข้อละคะแนน อันนี้เราทราบแน่นอน ข้อละหนึ่งข้อ ข้อละหนึ่งคะแนนเนาะ มี สองร้อย ข้อก็ สองร้อย คะแนน จากนั้นประเด็นต่อมาคือเรื่องถามครูว่าครู ถ้าเอาแค่สอบผ่านเราต้องสอบผ่านเท่าไหร่ การสอบผ่านคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หกสิบ ส่วนร้อย คูณกับ สองร้อย ใช่ไหมครับเนี่ย ตัดศูนย์ไปสองตัว อย่างนี้ หก สอง สิบสอง เติมศูนย์ไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คือขอแค่นักเรียนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน จาก สองร้อย คะแนน นักเรียนจะเป็น ผู้สอบผ่านภาคขอ และแน่นอนไปไปภาคคอ ถ้านักเรียนคุณสมบัติตรงก็คือวุฒิการศึกษาตรงไม่ก้าวร้าว กรมศุลกากรไม่ได้ตัดนักเรียนที่ภาคคออยู่แล้ว ทุกคนผ่านภาคคอไปได้เลย นี่ครูพูดจริง ประเด็นคือนักเรียนแค่คุณสมบัติไม่ตรงไง คือไปสมัครที่วุฒิการศึกษาเราไม่ตรง ซึ่งครูสอนแล้วว่าวุฒิการศึกษาตรงไม่ตรงดูที่อะไร ครูสอนไว้ชัดเจนเนาะใน อี พี สอง ลองไปดูครับ การตรวจสอบวุฒิ นักเรียนต้องตรวจสอบวุฒิตัวเองให้แน่นอนก่อน โอเคไหมครับ อีกกรณีหนึ่งที่คนจะตกภาคคอคืออะไร นักเรียนมีใบภาคกอไม่ทัน อ่ะประมาณนั้นก็ไปลุ้นกัน โอเคนะครับ แต่โดยปกติถ้านักเรียนมีใบภาคกอครบ นักเรียน นักเรียนมีใบภาคกอครบใช่ไหมครับ นักเรียนมีคุณสมบัติวุฒิการศึกษาตรงกับที่ประกาศใช่ไหมครับ เช็คจากกพแล้วตรง แล้วนักเรียนผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคขอ นักเรียนจะผ่านถึงขึ้นทะเบียนแน่นอน ครูการันตี ต่อมาพอขึ้นทะเบียนเนี้ยมันจะมากหรือน้อย มันขึ้นกับคะแนนภาคขอนักเรียน เพราะว่าภาคคอจะต่างกันไม่เยอะ ภาคคอคือสัมภาษณ์เนาะจะต่างกันไม่เยอะ แต่ภาคขอต่างกันเยอะ ถ้านักเรียนน่ะ ได้คะแนนดีก็มีโอกาสขึ้นลำดับต้นๆ ก็ได้บรรจุก่อน เห็นชัด เห็นภาพชัดเจนเนาะ ต่อมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือนักเรียนต้องทราบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแค่ผ่านไง ถ้านักเรียนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป๊ะๆ มันก็มีโอกาสยากที่นักเรียนจะชนะคนอื่นน่ะ มันต้องมากกว่านี้ถึงเราจะได้อยู่บนๆ นักเรียนสอบผ่านก็จริงแต่อยู่ท้ายๆก็ไม่ได้บรรจุ ครูพูดนี้ชัดเจนนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาประเด็นคือนักเรียนถามครูว่าครู ศุลกากรเขาระบุแค่ว่าสองร้อยข้อสองร้อยคะแนนเนาะแต่หนูไม่รู้เลยว่าประเด็นคือ แล้วข้อสอบออกอย่างละกี่ข้อหนูกังวลกฎหมายเนี่ยกฎหมายออกเยอะไหมฟังครูละกันครับนักเรียนจะใจชื้นมากขึ้นอ่ะมาดูตัวนี้ก่อนเวลาทำสามชั่วโมงเนาะ เวลาทำสองชั่วโมง ไม่ใช่เอาสามชั่วโมงไปเฉลี่ยข้อนะไม่ใช่มันจะมีข้อบางข้อคิดง่ายบางข้อคิดยากก็ช้าเร็วสลับกันก็อยู่ในเลนส์ของสามชั่วโมงเนาะ อ่ะประเด็นคือนักเรียนบอกครูมันไม่ทราบไงว่ามันออกอย่างละกี่ข้อใช่ไหมครับว่าเออความรู้ทั่วไปศุลกากรพรบอังกฤษ ความคิดเชิงวิเคราะห์ระเบียบวินัยมันออกอย่างละกี่ข้อหนูไม่รู้เลย หนูจะโฟกัสตรงไหนถูกใช่ไหมครับ แน่นอนนักเรียนเขาไม่ได้บอก แต่นักเรียนต้องรู้บางอย่างครับปีนี้คือสองห้าหกสี่ดังนั้นข้อสอบจริงยังไม่ออกการ reference ก็ต้อง reference ไปในข้อสอบเก่าที่สุดใช่ไหมนักเรียนต้องย้อนกลับไปดูสองห้าหกหนึ่ง นี่คือเทคนิคการทำ นี่คือเทคนิคการวิเคราะห์ข้อสอบเนี่ยนี่คือเรื่องจริงคือหกสี่มันยังไม่สอบไงนักเรียนไม่รู้หรอกว่าหน้าตามันเป็นยังไงอะแต่โมเดลของมันน่ะมันคือหกหนึ่งแน่ๆมันคล้ายเกือบเกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนักเรียนก็ย้อนไปดูปีหกหนึ่ง ไป search ประกาศใน Google ใช่ไหมครับไม่ต้อง search ครู search มาให้อ่ะดูตรงนี้เอามาดูเล่นๆก่อน ชัดเจนไหมปีที่แล้วแปดสิงหาหกหนึ่ง ปีนี้ แปดมิยอ หกสี่ เห็นไหมกรมศุลประกาศใกล้ๆกันเลยวันที่ แล้วครูทำไมปีมันห่างกันเท่านี้อ่ะตอบได้เนี่ยปีที่หายไปคือสองปีที่ขึ้นทะเบียนไงสองปีที่มันขึ้นทะเบียน ที่นักเรียนหลายๆคนได้ขึ้นทะเบียนนะครับรอบรรจุเนี่ยใครจะได้บรรจุก็อยู่บนใครไม่ได้บรรจุก็อยู่ล่างอะไรเงี้ย คือบัญชีเป็นพันคนอ่ะครูบอกนักเรียนเลยปีหกหนึ่งมีบัญชีพันกว่าคน บรรจุสี่ร้อยยี่สิบสี่คนที่เหลือหายไปเพราะว่าบัญชีหมดอายุซะก่อนบัญชีบัญชีจะหมดอายุภายในสองปีแล้วก็เปิดสอบใหม่ทำไมบัญชีหมดอายุเพราะว่าเขาขึ้นทะเบียนแค่สองปีชัดเจนนะดังนั้นนักเรียนจะเริ่มรู้ว่าถ้านักเรียนสอบพลาดกรมศุลไปหนึ่งปีก็จะหายไปสองปีหนึ่งปีก็จะหายไปสองปีเรื่อยๆพูดง่ายๆคือนักเรียนจะหายไปทีละสองปี หรือถ้านักเรียนอยากจะมีกำลังใจก็คือทุกๆครั้งที่นักเรียนพลาดก็ตั้งใจอ่านหนังสืออีกสองปีข้างหน้าเราจะได้แก้ตัว ดังนั้นครูเลยให้นักเรียนเข้าสอบไงจะได้มีประสบการณ์จะตกหรือผ่านผ่านคือดีตกมีประสบการณ์เตรียมตัวอ่านอีกสองปีแล้วเจอกันอีกทีในสองปีข้างหน้าคราวนี้นักเรียนจะเก่งแบบสุดยอดเพราะเรารู้แนวทางแล้วใช่ไหมอ่ะชัดเจนนะต่อมาอีกประเด็นนึงหลายๆคนกังวลตรงนี้เห็นไหม เนี่ยปีหกหนึ่งนะอันนี้ปีหกหนึ่งชัดเจนไหมครับปีหกหนึ่งก็ประกาศเหมือนปีหกสี่ รับครั้งแรกสามสิบอัตราหลายๆคนเข้าใจว่าโอ๊ยสมัครเป็นหมื่นรับแค่สามสิบคนไม่ใช่เนี่ยภายในระยะเวลาสองปีเนี่ยรู้ป่ะกรมศุลกากรเนี่ยบรรจุไปเท่าไหร่ ในปีหกหนึ่งเนี่ย สองปีเนี่ยครูเขียนรีบเขียนสองปีเนี่ย บรรจุไปทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสี่คน อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครูนี่คือตัวเลขที่ประกาศบนเว็บเนี่ยแต่ครูไม่แน่ใจว่าตัวเลขจริงๆอ่ะเออประมาณนั้นนะอาจจะมากกว่านี้ แต่คร่าวๆบนเว็บที่เขาอัปเดตล่าสุดคือสี่ร้อยยี่สิบสี่คน ขึ้นทะเบียนเป็นพันๆคนครับเนี่ยเพราะว่าคนสอบเยอะไง คนสอบนักวิชาการศุลกากรเป็นหมื่น ขึ้นทะเบียนเป็นพันแล้วก็ บรรจุเป็นร้อยเหมือนกันโอเคนะครับ ดังนั้นนักเรียนอย่าตกใจกับโหทำไมคนสอบเป็นหมื่นบรรจุแค่สี่ร้อยก็คนสอบเป็นหมื่นแต่คนสอบผ่านแค่เป็นพันนะเนี่ยแล้วจากนั้นจากพันก็ตัดมาเหลือ เหลือเท่านี้ครับที่บรรจุถูกไหมครับคนท้ายๆก็ไม่ได้บรรจุดังนั้นต้องทำคะแนนให้ดี สิ่งแรกที่ครูจะบอกหน้านี้คืออะไรนักเรียนใจชื้นแล้วนะสามสิบอัตราไม่ได้แปลว่าสามสิบอัตราปีนี้ก็ประกาศสามสิบแต่มันไม่ได้บรรจุสามสิบแน่นอนบรรจุหลายร้อยชัดเจนนะถ้าเรียนอยู่ในเลนส์ของสามร้อยนักเรียนได้บรรจุแน่นอนครูบอกง่ายๆ อ่ะไปต่อครูครูมาดูปีหกหนึ่งทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจมาดูตรงนี้ครับนี่ไง เห็นไหมปีหกหนึ่งใบอะไรอยู่เหมือนเดิมป่ะ สองร้อยข้อสองร้อยคะแนนเหมือนเดิมป่ะสามชั่วโมงเหมือนเดิมป่ะ เขาถือว่านักเรียนต้องแอบย้อนไปดูได้แล้วถูกไหมครับอ่ะต่อมาหลายๆคนงงว่าครูข้อเขียนเนี่ยหลายๆคนชอบคิดว่าอย่างนี้ครูสอนทุกครั้งนักเรียนครูเป็นห่วงคำว่าข้อเขียนเนี่ยถ้ามันเป็นอัตนัยอัตนัยคือเขาจะบอกว่ามันเป็นอัตนัยคือต้องเขียนลงไปใช้ปากกาเขียนใช่ไหม แต่ถ้าเขาเขียนว่าข้อเขียนเฉยๆอ่ะมันหมายถึงปรนัย ปรนัยก็แปลเป็นไทยว่ากากบาท เป็นข้อสอบกาอย่างเดียวสองร้อยข้อไม่มีใครมานั่งตรวจลายมือนักเรียนหรอกคนสอบเป็นหมื่นครูพูดอย่างนี้ชัดเจนนอกเนี่ยนักเรียนฟังคุยดีนะข้อสอบไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการใดๆถ้าเขาเขียนว่าข้อเขียนแต่เขาไม่ระบุอะไรเลยจะถือว่าเป็นข้อเขียนแบบกากบาทล้วนๆแล้วแบบไหนถึงจะเป็นข้อเขียนแบบอัตนัยเขาจะบอกอย่างนี้ ข้อเขียนแบบอัตนัย แบบเนี้ยเขาจะระบุไปห้อยท้ายแบบเนี้ยถึงจะมีการสอบแบบเขียนลายมือทันไหมครับแต่ถ้าเขาเขียนว่าข้อเขียนเฉยๆเนี่ยมันสามารถเข้าใจได้ทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคือข้อสอบกากบาท แน่นอนเรียนกรมศุลเป็นข้อสอบกากบาทครับไม่มีเขียนไม่มีใครอ่านลายมือเราได้หรอกเพราะมันเยอะถูกไหมครับคนสอบมันเยอะชัดนะ ปีหกหนึ่งอันนี้คือประกาศปีหกหนึ่งเหมือนปีหกสี่เป๊ะแต่ว่าปีหกสี่ไม่บอกข้อแต่ปีหกหนึ่งบอกชัดเจนปะเริ่มที่อังกฤษหลายๆคนกังวลเห็นปะอังกฤษปีหกหนึ่งบอกมาชัดเจนว่าออกอะไรบ้าง ออก structure structure แปลเป็นไทยง่ายๆ grammar vocabulary แปลเป็นไทยก็คำศัพท์นั่นแหละ reading แปลเป็นไทยคืออะไรครับเนี่ย reading แปลเป็นไทยก็อ่ะอย่างที่เราทราบบทความพวกเนี้ย พูดง่ายๆคือทั้งหมดเนี่ย com comprehension เนี่ยทั้งหมดเนี่ยพูดง่ายๆคือมันเป็น structure เดียวกับกพแหละมันจะคล้ายกพ คือมันเหมือนกพเลยก็คือมีบทความมีบทสนทนามีคำศัพท์มี grammar ไงแต่พอดีว่าศุลกากรน่ะจะออกยากกว่า ยากระดับ ซี ยู เทป ซึ่งเดี๋ยวครูจะมาแนะนำว่าจะอ่านหนังสือเล่มไหน ไว้ติดตามในคลิปหน้า โอเคนะ มาดูกันครับ เขาบอกชัดเจน อังกฤษออก ห้าสิบ คะแนน และบอกชัดเจนด้วยว่าอังกฤษออกอะไรบ้างใช่ไหม มี reading มี structure มี vocab ก็ก็กพนั่นแหละ แต่เป็นกพระดับ advanced ไง ยากระดับ ซี ยู เทป ไม่มี listening ซี ยู เทป มี listening นะ ครูก็จบที่นี่ครับเนี่ย ครูก็จบที่จุฬาเหมือนกัน โอเคไหมครับ ทั้งตรีทั้งโทเลย ซี ยู เทป ของจุฬาจะมีการสอบฟังด้วย สอบฟังแล้วก็กา โอเคป่ะ แต่ว่ากรมศุลกากรไม่มีการสอบฟัง ก็คือตัดตัด part listening ไป เวลานักเรียนไปซื้อหนังสือ ซี ยู เทป ของจุฬา อย่าซื้อที่มันเป็น listening พอไม่ออกไง นักเรียนไปซื้อที่เป็น reading อะไรพวกนี้ grammar อะไรอย่างเงี้ยนะครูอธิบายเสร็จสรรพใช่ไหมครับ อ่ะ อังกฤษ ห้าสิบ คะแนน ดังนั้นเราสามารถ assume หรือเดาได้ว่าปี หกสี่ ก็จะมีอังกฤษประมาณนี้ครับ ห้าสิบ คะแนน ห้าสิบ คะแนนก็คือ ห้าสิบ ข้อ ข้อละหนึ่งคะแนน เคลียร์ปะเคลียร์ไปแล้ว อังกฤษ ชัดไหม เพราะว่าตรงกันเป๊ะครับ ตามระเบียบการปี หกหนึ่ง นักเรียนสามารถเทียบแบบนี้ ต่อไป ความรู้เกี่ยวกับพรบศุลเห็นไหม กฎหมายศุลกากร กฎหมายอื่นๆ กฎหมายอื่นๆ ก็พวกกฎกระทรวงใช่ไหมครับ อะไรพวกนี้ พรบศุลกากร ความรู้การค้าระหว่างประเทศ พวกนี้ร้อยคะแนนเห็นปะ หลายๆคนคิดว่าโอ้ผมตกศุลกากรแน่ๆ ผมแย่อังกฤษ ผมท้อแล้วครู ผมยอมตายไม่ไปสอบแล้ว ไม่ใช่ ใจเย็น พรบอย่างเดียวเนี่ยร้อยคะแนนนะเนี่ยมีผลต่อการสอบผ่านนะ พอร้อยยี่สิบก็สอบผ่านแล้วใช่ป่ะ พรบอย่างเดียวตรงเนี้ยเนี่ยหมายเลขสองเนี้ย ดูคุยนะ หมายเลขเนี้ยครูให้สีเขียวเลย สีของศุลกากรใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี้ย ถ้านักเรียนตั้งใจอ่านเนี่ย ทั้งหมดเลยนะตรงเนี้ยร้อยข้อ ก็คือร้อยคะแนน ข้อละหนึ่งคะแนน ร้อยข้อเลยเนี่ย ตรงนี้เลย ถูกไหม ต่อมาไปดูต่อ ต่อมาเขาบอกว่าความรู้ทั่วไประเบียบวินัยการคิดวิเคราะห์ก็คือคณิตครูอธิบายในคลิปที่แล้วเนาะ การคิดวิเคราะห์ก็เป็นคณิตกพห้าสิบคะแนนก็คือห้าสิบข้อ แบ็กกลับไป ชัดเจนไหม ดูครูให้สีที่นักเรียนเห็นภาพและ reference กันได้ สีน้ำตาลนะ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศุลกากรก็คือดูที่หน้าเว็บไซต์เนาะ ศุลกากรทำหน้าที่อะไร วิสัยทัศน์อะไรต่างๆ เดี๋ยวครูมาแนะนำต่อกันแล้วกัน เอาเป็นว่ารู้แล้วนะว่าอ่านตรงไหน ต่อไปความคิดเชิงวิเคราะห์พวกคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็วินัยจรรยาข้าราชการ เป็นข้าราชการที่ดีต้องทำอย่างไร เห็นไหมครับ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งนักเรียน ครูไม่เคยติวนักเรียนศุลกากรนะครับ ครูเป็นศุลกากร ครูไม่เคยติวนักเรียนนะครับ ครูแค่บอกว่าควรจะอ่านอย่างไร มีวิธีการเช็ควุฒิอย่างไร ครูแนะนำอ่านหนังสือเล่มไหน ถูกไหมครับ ควรอ่านอย่างไร แค่นั้นเอง แต่ครูไม่เคยบอกว่าครูจะติว ใช่ไหมครับเนี่ย เพราะว่าอะไร ถ้าครูติว มันเป็นสิ่งที่ต่อให้หน่วยงานไม่ลงโทษครู แต่ครูก็ละอายแก่ใจ เพราะอะไร ครูเป็นศุลกากร ครูเอาตำแหน่งของครูคือศุลกากร มาขาย แน่นอนความเชื่อถือมีอยู่แล้ว เพราะครูเป็นศุลกากรอะถูกไหมครับเนี่ย ก็ครูอยู่ตำแหน่งเนี้ย หมายถึงว่าครูอยู่ในกรมเนี้ย ดังนั้นครูติวปุ๊บมันมี มันมันชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วไงต่อ ครูได้เงิน ครูรวย เพราะว่าคนคนลงมากมาย เปิดคอร์สแล้วไม่กี่พันก็ได้เงินเป็นล้านถูกไหมครับ แต่ศุลกากรได้อะไร หน่วยงานของครูได้อะไร กรมของครูได้อะไร ไม่ได้ แต่ครูได้เต็มๆ ทั้งๆที่ครูก็รับเงินเดือนจากกรมอยู่แล้ว แล้วครูยังเอาตำแหน่งของกรมมาหากินอีก มันไม่ทับซ้อนกันไปหน่อยเหรอครับเนี่ย ครูไปติวกรมอื่นได้ไม่ผิดอันเนี้ย เพราะว่าครูไม่ได้อยู่ในกรมนั้นใช่ไหมแต่ถ้าครูติวกรมตัวเองเนี่ย ครูรับเงินจากกรมตัวเองอีก อ้าว รับเงินราชการ อ้าว เอาตำแหน่งตัวเองไปติวอีก อ้าว แล้วยังไงเนี่ยอย่างนี้ผลประโยชน์ทับซ้อนจริงๆนะ ถึงกรมเขาไม่เล่นงานครู แต่ครูก็ ถูกไหมครับ ครูก็รู้สึกไม่ดี แต่แน่นอน ถ้าเขาจะเล่นเขาเล่นได้ วินัยเต็มๆ ครูเอาตำแหน่งข้าราชการศุลกากรมาเปิดคอร์สศุลกากรติว ครูได้เงินรวย แต่กรมศุลกากรไม่ได้อะไร แถมกรมศุลกากรก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้ครูทุกเดือนด้วย แบบนี้มันไม่แฟร์กับองค์กรครับเนี่ยเข้าใจไหมครับ ดังนั้นครูไม่ทำ เข้าใจเหตุผลนะครับ นี่คือเหตุผลที่ครูไม่ทำเลย แต่ครูอยากให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสสอบถูกไหมครับ มีอะไรดีๆครูก็บอกหมดนั่นแหละ ดังนั้นครูก็จะแนะนำเต็มที่เท่าที่ครูแนะนำได้แน่นอน เท่าที่ไม่ผิดระเบียบวินัยทันไหมครับนักเรียนได้นะ เพราะว่านี้มันอยู่ในประกาศอยู่แล้ว แต่หลายๆคนอ่านประกาศยังไม่ชัดเจน ครูก็เลยมาแนะนำต่อ อ่ะสรุปอังกฤษแล้วกันเนาะ ให้เป็นให้หนึ่งนะ หนึ่งคือพรบศูนย์ออกร้อยข้อเยอะสุดเลย สองก็คืออังกฤษแล้วกันห้าสิบนะ ต่อไปสามทำไมครูให้สามเพราะว่ามันคอมไบกัน นักเรียนดูสีน้ำตาลนะ พวกเนี้ยมันออกรวมกันนักเรียนอย่างเงี้ยดูนะ กี่ข้อก็ได้แล้วแต่เขาเวท อันนี้ตามใจเขาเลยห้ามคิดเอง นักเรียนไปฟังใครมาว่าเอออันนี้กี่ข้ออีกข้อไม่จริงเลยก็คือเขาเวทตามใจเขาเลย ในสามส่วนเนี้ยเขาออกยังไงก็ได้ให้ได้ห้าสิบข้อ แน่นอนครับมันไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะแปลว่ามันจะมีบางข้อเจ็ดข้อแปดข้อสามข้อแล้วแต่ทำยังไงก็ได้ให้ห้าสิบข้อ ก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศุลกากรใช่ไหมครับ การคิดเชิงวิเคราะห์คณิตเนี่ยและวินัยจรรยา ทั้งสามหัวข้อนี้ออกยังไงก็ได้ให้ได้ห้าสิบข้อทันไหมครับ ดังนั้นครูให้นี้เป็นหมายเลขสามเพราะว่าอ่านหลายเรื่องแล้วออกเพียงแค่ห้าสิบข้อ ดังนั้นนักเรียนจะเริ่มเห็นภาพแล้วไหมครับ เราต้องการสอบผ่าน เราต้องการแค่ร้อยยี่สิบคะแนนอย่างน้อยเราผ่านแน่ๆใช่ไหมครับ เราดีใจแน่นอนได้ขึ้นทะเบียนศุลกากรถูกไหมครับ แต่ยิ่งเราได้มากเรามีโอกาสบรรจุ แต่นักเรียนจะเริ่มทราบครูผมไม่เก่งอังกฤษทำไง สมมุตินักเรียนไม่เก่งอังกฤษดูมือครูนะ นักเรียนไม่เก่งอังกฤษก็เอาแค่พอได้ นักเรียนทำ reading ได้ใช่ไหมอ่านบทความได้เนี่ยก็ได้ไปเยอะแหละ เนี่ยนักเรียนอ่านบทความได้ถูกไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็ไปเน้นตรงนี้สิ ไปเน้นตรงพรบศูนย์เนี่ยร้อยข้อเนี่ย แล้วก็ไปเน้นตรงนี้ไง ภาษาไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย ความรู้เกี่ยวกับศุลกากรคณิตเนี่ยคณิตศาสตร์เห็นไหมครูถึงสอนปูพื้นฐานคณิตเนี่ย นาฬิกาที่ครูสอนนะว่ามันชี้เข็มเท่าไหร่กี่องศานั้นออกนะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับวินัยจรรยาเนี่ยนักเรียนก็ไปเน้นตรงนี้ดิ แม้ผมไม่ได้อังกฤษเลย แต่นักเรียนได้บทความนักเรียนแปลได้ได้ vocab ที่ครูบอกอังกฤษต้องแปลได้ใครบอกแปลไม่ได้ นักเรียนจะตายเพราะงานนี้แหละ การสอบนี้จะสั่งสอนนักเรียนให้รู้ว่า นักเรียนต้องแปลได้ไม่แปลได้จะทำบทความได้ไงบทความอย่างยากด้วย ดังนั้นอังกฤษเนี่ยแม้นักเรียนไม่ได้แต่นักเรียนได้บางส่วนมีลุ้นสอบผ่านครับเพราะว่าพรบศูนย์เอาไปร้อยหนึ่งอะถูกไหมครับแล้วอีกสามส่วนเอาไปห้าสิบแล้วก็เวทอังกฤษไปห้าสิบ เอาคะแนนทุกคะแนนรวมกันนะนักเรียนไม่ใช่คิดแยกเหมือนกพทุกอย่างเนี่ยบวกกันให้หมด แล้วขออย่างต่ำร้อยยี่สิบนักเรียนจะสอบผ่าน ครูสอนชัดเจนนะ ครูเทียบชัดเจนจากนี้ไปนักเรียนรู้แล้วเนาะว่าอะไรออกกี่ข้อพรบศูนย์ร้อยความรู้อังกฤษห้าสิบต่อไปสามส่วนรวมกันก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลถูกไหมครับการวิเคราะห์และก็วินัยจรรยารวมกันเป็นห้าสิบข้อห้าสิบบวกห้าสิบเป็นร้อย ร้อยบวกร้อยเป็นสองร้อย สองร้อยข้อสองร้อยคะแนนก็คือตีว่าข้อละหนึ่งคะแนนครับทุกข้อง่ายๆตีง่ายๆก่อนเลยถูกไหมครับ เคลียร์เนาะนักเรียนจากนั้นก็นักเรียนมีหน้าที่ต้องไปดูว่าครูแนะนำอ่านหนังสือเล่มไหนของใช่ไหมครับครูแนะนำอ่านหนังสือเล่มไหนของภาษาไทยในกรมศุลนะอ่านหนังสือเล่มไหนของพรบและเดี๋ยวครูจะมาแนะนำภาษาอังกฤษว่าอ่านหนังสือเล่มไหน สมมติคนยังไม่เคลียร์อีกเดี๋ยวครูมาแนะนำต่อว่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลดูตรงไหนโอเคนะหวังว่าคลิปนี้คงเคลียร์ทุกอย่างครับเนี่ยนักเรียนคงสบายใจมากขึ้นเนาะใครที่กลัวอังกฤษมากอย่าเพิ่งกลัวครับลองไปสอบก่อน จะตกหรือผ่านเราได้ทั้งนั้นครับได้ประสบการณ์ต่อมาครูมันจะภาคกกพมันจะประกาศผลทันไหมครูตอบตรงนี้นักเรียนก็เสี่ยงเอาไงมีลุ้นว่าทันครูบอกเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทันแต่ถ้าไม่ทันขึ้นมาห้ามด่าครูแต่นักเรียนถือว่านักเรียนได้สอบแล้วไง อย่างน้อยนักเรียนถ้าตกนักเรียนตกเพราะไม่มีภาคกแต่นักเรียนเท่นักเรียนสอบผ่านปีต่อไปนักเรียนมีภาคกเพราะว่ามันจะเว้นไปสองปีนักเรียนก็กลับมาสอบกรมศุลใหม่ นักเรียนรู้ข้อสอบรู้แนวแล้วจากนั้นนักเรียนรู้วิธีอ่านหนังสือแล้วจากนั้นทุกอย่างจะเป็นของนักเรียนเพราะว่าภายในสองปีครูหวังว่าสมมตินักเรียนพลาดปีนี้แต่รู้แต่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับสองปีที่หายไปนักเรียนสามารถได้ใบภาคกมาแล้วก็เตรียมตัวอ่านกรมศุลพอรู้แนวทางแล้วใช่ไหมอีกสองปีที่หายไปนักเรียนจะ ไปถึงจุดที่นักเรียนสอบผ่านครับ นี่คือแผนการนะครับฟังครูไว้ลองทำตามครูลองเอาวิธีครูไปประยุกต์ใช้นักเรียนจะใช้ชีวิตในการสอบง่ายขึ้นรู้วิธีการวางแผน ชีวิตในราชการง่ายขึ้นต่อมาครับครูไม่ชอบสิ่งนี้นักเรียนหลายๆคนชอบมาทำดราม่าดราม่าคืออะไรนักเรียนต้องทราบว่าครูไม่ได้บอกเลยนะว่ากรมไหนสุดยอดกรมไหนสุดยอดเนาะไม่เคยพูดสักคำทุกกรมนักเรียนฟังครูนะดีหมดนักเรียนจะอยู่ท้องถิ่นพลเรือนทหารตำรวจดีหมดแต่ประเด็นคืออย่างนี้นักเรียนเวลาเราเจอการสอบใดๆอ่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าเออเรามีโอกาสสอบเรามีโอกาสพัฒนาขึ้นนักเรียนก็สอบไปจะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับถ้าไม่จริงนักเรียนนึกง่ายๆ อัยการผู้พิพากษาเงินเดือนเขาสูงมากใช่ไหมครับเนี่ยสูงมากๆเลยนะนักเรียนทราบอยู่แล้วไป search ใน Google เงินเดือนเป็นแสนครับผู้พิพากษาเนี่ย แต่ทำไมเขาได้เงินเดือนขนาดนั้นล่ะก็เขาก็สอบมาด้วยความยากลำบากเหมือนกันกว่าจะสอบไปถึงจุดนั้นมีกี่คนเล่าถูกไหมครับดังนั้นเวลานักเรียนมีโอกาสครูก็เลยย้ำว่าก็ลองสอบดูเรียนถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้มีอาชีพใดที่ดีที่สุดหรอกมันมีอาชีพแค่ที่เราชอบแล้วกรมทุกกรมในประเทศไทยก็เป็นหน่วยงานราชการที่ดีมีสวัสดิการดีเหมือนกันเขาดูแลข้าราชการในกรมดีทุกกรมครับนักเรียนแต่ครูแค่เพียงบอกว่าเออถ้านักเรียนมีโอกาสก็ลองสอบอย่างผู้พิพากษา ใครสายกฎหมายครูก็แนะนำนะนักเรียนมีโอกาสก็ลองสอบดูครับนักเรียนจะเจริญถึงขั้นสุดเลยถูกไหมครับเพราะว่าเงินเดือนสูงมากแล้วก็เป็นสวัสดิการที่ดีเราไม่ผิดครับเนี่ยเราไม่ได้โกงกินใครเราทำงานโดยสุจริตเรามีโอกาสสอบเราก็สอบก็แค่นั้นครับเนี่ยถูกไหมครับดังนั้นมันไม่ได้มีมันดราม่าอะไรเลยทุกกรมดีเหมือนกันหมดครับฟังครูอีกทีนะทุกกรมดีเหมือนกันหมดสุดแล้วแต่นักเรียนจะอยู่กรมไหนแต่ทุกกรมทำงานร่วมกันเป็นองค์กร แล้วก็ร่วมกันพัฒนาประเทศและข้าราชการทุกคนเป็นเหมือนพี่น้องร่วมอุดมการณ์กันครูดีใจทุกครั้งที่มีนักเรียนมาบอกครูว่าผมเป็นข้าราชการกรมนี้กรมนี้กรมนี้ครูผมสวัสดีครูด้วยนะผมอยู่กรมนี้ครับครูเนี่ยครูมีลูกศิษย์มากมายแค่นี้ครูเพียงพอแล้วโอเคนะไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ